สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family ครับผม สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family ครับช่วงนี้แม่ไก่ก็ออกประมาณ3แม่นะครับนี่แม่ที่1เนาะ แม่ที่2กับแม่ที่3ก็จะอยู่รวมกันแบบนี้นะครับลูกให้แม่นี้เลี้ยงลูกรวมกันนะครับยังไม่ได้ให้ข้าวเขาเลย แล้วก็แม่ที่4นี่คือเราเอาไข่ของแม่อื่นมาให้เขาฟักครับ นี่ฮะ นี่คือแม่สายต่างชาติครับก็จะมี4แม่นะแล้วก็กำลังฟักอีก1แม่นะครับแล้วก็เริ่มไข่อีก2แม่ แม่ที่ฟักก็จะมาอยู่ในนี้ครับนี่ คือจะเป็นล้าวแบบอเนกประสงค์เลย ก็ลงมาให้ อาหารในพักตอนเช้าๆนะครับไก่รุ่น นี่ไก่รุ่นนี้ก็รุ่นชุดที่เราถ่ายบ่อยๆที่เป็นลูกไก่แล้วโตมาเป็นหนุ่มนี่ก็ หมดแล้วเหลือ2ตัวนะครับแล้วก็จะเป็นรุ่น ก็จะเหลือ2ตัวนี้ นี่แล้วก็ตัวแดงตัวนู้น นอกนั้นก็จะเป็นรุ่นใหม่ๆครับกำลังดันขึ้นมารุ่น 4-5 เดือนนะครับ แล้วก็มีรุ่นนี้สำรองไว้นะโตกว่าเขาหน่อย แล้วนี่ก็กำลัง เริ่มเป็นหนุ่มเป็นสาวครับ ชุดนี้ก็จากไก่เด็กน้อยก็เริ่มดันขึ้นมาเริ่มไข่กันแล้วครับเริ่มไข่ ชุดแรกนะครับแต่ไข่ชุดแรกแล้วก็ต้องอย่างที่รู้ๆกันนะครับ อย่างที่รู้ๆกันนะครับเราก็ต้อง คัดออกไปก่อนชุดแรกยังไม่ให้เขาทำอะไรนะครับแล้วก็ให้เริ่มให้ชุดที่2เนาะ นี่ไง คือบริเวณนั้นเราก็เริ่มถางแล้ว อยู่แบบธรรมชาติสุดๆอะ ดูดิ มาดูเริ่มไข่ทิ้งแล้วอันนั้นไข่ทิ้งไป2ชุด ไปถึง1ครั้งแล้วก็เลยจะเริ่มให้ฟักแล้วครับ แล้วอันนี้ นี่เห็นไหมไก่สาวเริ่มไข่แล้วเดี๋ยวเราจะเอา ฟางมาลองแล้วให้เขาไข่อย่างนี้นะครับไก่สาวๆแล้วเราก็จะเก็บไข่ไป ประกอบอาหารก็อย่างที่บอกไปในช่วงแรกครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเหลือเกินเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะครับวันนี้มาหนาวอีกแล้วสุโขทัย17 องศานะครับเมื่อเช้าก็เลยเดี๋ยวจะ ทำความสะอาดรางน้ำครับแล้วก็จะใส่ยาเอาไว้เขากินเพราะว่าลูกไก่เริ่มมีอาการหงอยๆและเริ่มเป็นหวัด เมื่อเช้านะตัวนี้ เริ่มเป็นหวัดครับเดินตัวหดๆเพราะว่าอากาศหนาวด้วยแหละแล้วก็เริ่มสะบัดจามฟอดแฟดฟอดแฟดนะแต่พอตอนเนี้ยสายและแดดออกเขาก็ อาการปกติเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอายาปฏิชีวนะละลายใส่น้ำไว้กันเหนียว ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาให้ข้าวลูกไก่ก่อนนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นข้าวเปลือกผสมหัวอาหารหมูรุ่นนะครับอัตราส่วนคือ1:1นะครับเป็นอัตราส่วนที่ PF ลองแล้วมันโอเคที่สุดสำหรับตัว PF เองคือ1ประหยัดต้นทุน ประหยัดต้นทุนระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ ลูกไก่ โตแล้วก็สมบูรณ์อ้วน พอๆกับการที่ลูกไก่กินหัวอาหารหมูรุ่นอย่างเดียวเพียวๆนะครับ จะแบบว่าเนื้อหนังกระดูกมาเต็มพอๆกับกินหัวอาหารเพียวๆแต่เราใช้1:1นั่นหมายความว่าถ้าเกิดหัวอาหาร1กิโลก็ใช้ข้าวเปลือก1กิโลเราจะทุ่นหัวอาหารไปได้ตั้ง1กิโลนะครับเพราะว่าตอนนี้กิโลละตั้ง30กว่าบาทกับ40บาทเชีย เอาตอนนี้เราก็เริ่มให้อาหาร ลูกไก่แล้วนะครับก็จะเป็นมีไก่หนุ่มไก่สาวมากวนๆข้างนอกก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าเขาเคยได้กินเนาะ ตอนเล็กเขาเคยกินมานี่ครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเอายาใส่น้ำให้เขาด้วย ลูกไก่ก็จะกินประมาณนี้แม่เขาก็จะสอนกินข้าวเปลือกแล้วก็กินหัวอาหารไปด้วยนะครับบางตัวก็ออกมากินอยู่ข้างนอกแบบนี้ ก็ไม่เป็นไรครับ ขอให้สมบูรณ์มันใช้ได้ครับ แม่ไก่ ก็จะกินก็จะเลี้ยงลูกอย่างนี้เลย มีสองแม่สามแม่นี่ครับแม่นี้ จะดุหน่อยเลี้ยงลูกเยอะครับแม่นี้เพียบใส่รางใหญ่ไว้อย่างนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มใส่น้ำให้เขานะครับคือน้ำมาใส่อยู่แล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนน้ำให้ไงตอนเช้า นะ ใส่น้ำใส่ยาให้ แล้วจะเปลี่ยนน้ำให้พวกข้างนอกด้วยนะครับ ลูกไก่ก็สมบูรณ์ครับค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แข็งแรงเลย แต่จะเริ่มถ้าเกิดจะเริ่มมีหงอยเราต้องรีบ เอาน้ำผสมยารีบดูแลนะนี่ ช่วงนี้ให้แม่ไก่เลี้ยงลูกเองเลยครับเดี๋ยวพอเริ่มแข็งแรงก็จะให้แม่ไก่เอาลงไป เล่นดินอยู่ข้างล่าง เราก็ล้างน้ำเสร็จแล้วเราก็ เอายานะครับโรยลงไปเลย แล้วก็ใส่น้ำลงไป ไม่ต้องเยอะนะครับ พอให้เขากินให้หมดในวันนี้นะครับ แต่ยาที่ใส่ลงไปในน้ำอันนี้เนี่ยคืออยู่ได้หลายวันนะครับ ไม่ทำให้น้ำเสีย แต่ ที่เราใส่น้ำน้อยๆเนี่ยเพื่อที่จะให้ไก่เขากิน แล้วก็น้ำกับยามันจะได้หมดไปแบบว่าไม่อยู่ไม่หลายวันไง น้ำมันจะได้ไม่ต้องสกปรกขี้ฝุ่น แล้วก็ เวลาไก่เขาลงไปเหยียบย่ำเห็นไหม พอเราใส่ปุ๊บไก่เขาก็จะมากิน ตัวนี้ก็ทำท่าเริ่มจะป่วยนะครับ แล้วก็ใส่ยาไว้เลยเดี๋ยวเขาก็กินเสร็จแล้วก็ พรุ่งนี้น้ำยังไม่หมดแล้วก็ปล่อยไว้นะครับ อีกสักวันสองวันถ้าเกิดน้ำเหลือน้อยแล้วหรือว่าน้ำสกปรกเนี่ย แล้วก็เปลี่ยนน้ำแล้วใส่ยาใหม่แค่นี้ครับ